ราะถ้าเราอยู่ในกลุ่มที่คนสุจริตเราก็เห็นว่าศาลใช้ดุลพินิจตัดสินลงโทษคนผิดนั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว ท่านสมาชิกที่เคารพทุกคนนะครับผม ไม่ต้องการที่จะไปโต้ตอบใครแต่ว่าเมื่อท่านพูดในลักษณะที่อาจจะถือว่าบิดเบือนความจริงผมก็จำเป็นต้องชี้แจงให้ฟังแล้วก็ยึดหลักครับท่านครับผมไม่ใช่พูดต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างไม่ใช่ว่าพูดการเมืองสุจริตลับหลังซื้อเสียงโกงอันนี้ผมไม่ทำอย่างนั้นนะอันนี้คือสิ่งที่ท่านเชื่อได้อันหนึ่งใน50 ปีที่ผ่านมาผมถึงภูมิใจที่เป็นนักการเมืองผมถึงไม่ยอมให้ใครด่านักการเมือง เมื่อท่านนายกรัฐมนตรีปัจจุบันเนี่ย พูดถึงนักการเมืองไม่ดีผมคือคนเดียวที่กล้าออกมาบอกท่านว่าท่านครับ ที่ท่านพูดมันก็มีจริงเฉพาะบุคคล แต่ว่าท่านอย่าเหมา ทหารไม่ดีก็มีตำรวจไม่ดีก็มี พระในวัดไม่ดีก็มี ผู้แทนไม่ดีก็มีแต่ท่านอย่าเหมา นั่นคือสิ่งผมว่าไม่เคยมีใคร